เรากินดิ โอ้เมียเด้
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เจอกันกับยายอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจะทอดปลาทู ทอดกระเทียมนะคะ ทอดปลาทูกระเทียมค่ะ กระทะร้อนแล้วยายจะใส่ ปลาค่ะ ใส่กระเทียมเยอะๆหอมจ้ะ อร่อยนะ ทอดแล้วมันกรอบ เครื่องปรุงก็ยายก็ใส่ ผงชูรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ
น้ำเด็กไหน
วันนี้ยายทอดปลาทูสองตัว สองตัวก็สองคนกับตาก็พอดีเลยนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสก็มาทานกับยายด้วยนะคะ วันนี้ อาหารเช้าค่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดก็กินประหยัดหน่อยจ้า ไม่ต้องกินเยอะ ปลาทูสองตัวก็อิ่มแล้วค่ะ หอมมากค่ะ น้ำซอสจ้ะ หอมกระเทียมนะคะ สุกแล้วจ้ายายตักใส่จานนะคะเพื่อนๆ กระเทียมกรอบหอมจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆของยาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขออภัยด้วยนะคะเสียงรถเยอะมากจ้า สวัสดีค่ะ